มาตบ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 นะ
เบาบางมากมากถึงขนาดนั้นว่าเขาไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นอะแต่เขาเคลมไว้ว่าเป็นงานผิวปะใช่ไหม
ใช่ใช่เกลี่ยน้ำเกลี่ยขอบตรงไอ้นี่นิดนึงเออใช่ใช่ที่ว่า
อ๋อเราจะให้ดูเนียนๆไปเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
โอเค แต่อาจจะแบบความรู้สึกเราว่าแบบใหญ่ไปหน่อยหรือเปล่าถ้าจะพกไปข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็คงจะเหมาะกับวันที่เราเอากระเป๋าใบใหญ่หน่อยออกไปรองพื้นตัวที่สองแต่หนึ่งอย่างที่ต้องบอกเพื่อนๆนะคะน้ำยังไม่ได้บอกเลยเพราะว่าพื้นฐานผิวน้ำเนี่ยเป็นคนผิวแห้งค่อนข้างแห้งเลยทีเดียวนะคะตอนนั้นที่เคยใช้อ่ะน้ำชอบนะมันค่อนข้างแบบสบายผิวมากเลยนะคะแล้วทุกครั้งที่เราใช้อ่ะเราก็จะรู้สึกว่าวันนี้เราใช้รองพื้นแต่เราก็ทาครีมบำรุงไปด้วยนะลองดู โอ้ warm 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 อือ เขาไม่หนาแบบแบบไม่หนาแบบไม่หนาเลยอะ เนี่ยแต่อันเนี้ยอย่างที่บอกว่าสีอะมันมันเข้ากับผิวตั้งแต่ที่น้ำเดาไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่าสีเนี่ยมัน
แต่ได้ผิวนะ
มันดูเข้ากับผิวไปเลยอะแต่ถ้าถามเรื่องปกปิดเนี่ยได้ประมาณหนึ่งเท่านั้นไม่ได้ได้แบบเยอะมากเพราะว่ายังก็ยังเห็นเป็นรอยเส้นเลือดของน้ำอยู่ดีนะคะมันดู glow ดูสุขภาพดีดูแบบสวัสดีค่ะวันนี้กินน้ำมาประมาณร้อยแก้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้โอเคนะคะสำหรับคนที่ผิวมันนิดหน่อยหรือคนไม่ชอบผิวที่มันดู glow glow แบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ชอบตัวนี้ก็ได้นะงั้นเราไปต่ออันที่สามที่เขาเคลมไว้ว่า matte มากหัวปั๊มเหมือนเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะคะเขาอย่างที่บอกว่าเคลมมาว่าตึบมากตึบความรู้สึกน้ำก็คือถ้าเราไปงานแบบรับปริญญาการแต่งงานบวชแล้วก็ใช้หน้าแบบตั้งแต่เช้านะตอนนั้นอะแล้วก็ยาวไปเลยอันนี้น่าจะเหมาะ ว่า นี่ขนาด warm อยู่ตรงนี้นะ